สถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้นนะครับโรงเรียนเนี่ยมองว่าเป็นวิกฤตนั่นแหละ แต่ก็เป็นโอกาสในการพัฒนาเช่นเดียวกันสำหรับโรงเรียนเองเราปรับวิสัยทัศน์โดยทันที โดยจากกุลสตรีราชินีบน 4.0 เราปรับเป็นสมรรถนะชีวิตวิถีใหม่ของกุลสตรีราชินีบน 4.0 โดยสมรรถนะชีวิตวิถีใหม่หรือ New Normal Competency ตรงนี้เราให้ความสำคัญกับสมรรถนะย่อย 3 ตัวด้วยกัน ก็คือ 1 เรื่องของ ความฉลาดรู้ด้านสุขภาพ health literacy นะครับ 2 ก็คือในเรื่องของความฉลาดรู้ดิจิทัล digital literacy และ 3 คือการคิดเชิงนวัตกรรม innovative thinking เมื่อได้แนวคิดตรงนั้นนะครับ เมื่อวิสัยทัศน์โรงเรียนเปลี่ยน หลักสูตรการเรียนการสอนก็จำเป็นต้องเปลี่ยนไปด้วย โรงเรียนจึงพัฒนาตัวรูปแบบการเรียนการสอนขึ้น ซึ่งเป็นรูปแบบการเรียนการสอนที่มุ่งเน้นการพัฒนานวัตกรรม ตรงนี้ประกอบด้วยองค์ประกอบสำคัญก็คือวัตถุประสงค์ จุดมุ่งหมายของรูปแบบในการพัฒนาสมรรถนะชีวิตวิถีใหม่ของนักเรียน ตัวเนื้อหานะครับของรูปแบบการเรียนการสอนจำเป็นต้องมีลักษณะของการบูรณาการข้ามศาสตร์ เนื่องจากการแก้ปัญหาหรือพัฒนานวัตกรรมนั้น มันไม่มีศาสตร์ใดศาสตร์หนึ่งที่จะช่วยแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ ในส่วนของรูปแบบการเรียนการสอนหรือกระบวนการเรียนรู้นั้น เป็นการนำเอาวงจรของการออกแบบเชิงวิศวกรรมมาบูรณาการเข้ากับคำถามเชิงปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อที่จะให้เกิดการพัฒนานวัตกรรมได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสุดท้ายคือเรื่องของการประเมินนะครับเป็นการประเมินสมรรถนะของผู้เรียนเป็นรายบุคคลทั้ง 3 ด้าน ก็คือในเรื่องของสุขภาพ ด้านดิจิทัล แล้วก็เรื่องของการคิดเชิงนวัตกรรม
การเรียนของลูกจาก onsite ที่โรงเรียนมาเป็นออนไลน์ทำให้เรา close up บทบาทแรกของผู้ปกครอง ใกล้ชิดให้กำลังใจลูก รับรู้ปัญหาของเด็กที่เกิดขึ้นในระหว่างเรียนออนไลน์ เราก็คุยกับโรงเรียนให้มากขึ้นถึงปัญหา บทบาทต่อมาก็คือ learn together ค่ะ เรียนรู้ไปด้วยกัน เรียนรู้เนื้อหาของลูก เพราะอยู่ที่บ้านไม่มีใครสอน เราก็สอนเอง สอนไม่ได้ก็หาช่องทางที่เรียนรู้เพิ่มเติมไปด้วยกัน บทบาทที่ 3 คือ support ที่บ้านต้องเตรียมห้องเรียน เตรียมพื้นที่ที่เหมาะสม เตรียมอุปกรณ์การเรียน คอมพิวเตอร์ iPad ปรินเตอร์หมึกสีต่างๆ สั้นๆสำหรับบทบาทของผู้ปกครอง เลี้ยงด้วยใจ เรียนรู้ไปด้วยกัน สนับสนุนเธอเสมอค่ะ
สำหรับบทเรียนที่เราได้นะครับแล้วอยากจะให้ทุกคนรู้ก็คือว่าในช่วงเวลาแบบนี้ โรงเรียนจำเป็นต้องมีนวัตกรรม นวัตกรรมที่เราได้เนี่ยก็คือ OSOI One School One Innovation นะครับถามว่า One School One Innovation สำหรับโรงเรียนคืออะไร O นะครับคือ opportunity คือโอกาส โรงเรียนพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสในการพัฒนานะครับ School School base ทุกอย่างพัฒนาขึ้นบนฐานของโรงเรียนนะครับ อีกตัวหนึ่งคือ originality นวัตกรรมต้องมีความใหม่ ต้องมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ และท้ายที่สุดคือ innovation base คือทุกอย่างพัฒนาขึ้นบนฐานของการพัฒนานวัตกรรม คือวงจรของการพัฒนาที่ไม่จบไม่สิ้น และมีความยั่งยืน